เล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่น้ำ
ค่ะ
คุณลำพาค่ะ
ฮะ
คุณชินภัทรบอกว่าไม่หิวไม่ทานค่ะ
แต่มื้อเที่ยงก็ทานไปแค่นิดเดียวเองนี่คะ
คงตรอมใจสิที่มาริตาหนีไปอ่ะไม่เป็นไรฉันไปตามเอง
โอ้ยตรอมใจอะไรล่ะคะ อิ่มทิพย์นะสิคะไม่ว่าชวีได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์กับแม่อริตาด้วยนะคะบอกว่าพรุ่งนี้แม่อริตาจะกลับมาที่นี่ค่ะ
อะไรนะ จะกลับมานี่เหรอ
ค่ะ
อีนี่มันผีปอบมาเกิดหรือไงฆ่าไงก็ไม่ตายมันมีกี่ภาคกันแน่เนี่ย
ถ้าจำไม่ผิดนะคะเป็นสิบสิบภาคเลยค่ะ
ไม่กินไม่เกินมาละเอาไปทิ้งให้หมด หมดอารมณ์หนีไปไม่ว่า
คุณนุชคะจะให้เททิ้งจริงๆเหรอคะ
พี่หวีกับแม่ว่าเราไปทานในครัวเถอะจ้ะ
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ตายแล้วนานๆจะได้เจอของดี
นางอลิตา แกนี่ช่างเกิดมาเป็นมารของฉันจริงๆเลย
เมียจ๋า
กวาดบ้านเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จหรอกจ้าแต่ว่าทนความยั่วยวนของเสาและปลาดุกอุยไม่ได้ ปลาดุกอุยของฉัน ปลาดุก อุย น่ากิน อุ้ย อุ้ย จะบ้าอะไรจะเค็มไปไหนเนี่ย ฮะ เมื่อลอยหรือเปล่า
ใจลอยไปหน่อยอ่ะ ก็สาวมัวแต่คิดถึงเรื่องชินภัทรเขาอะ
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเสาจริงๆเลย ลงยอมรับเลย
ลองอ่ะ ก็สาวเป็นห่วงชินภัทรเขานี่นาไม่อยากให้เขามานั่งเจ็บช้ำน้ำใจไอ้เรื่องรักๆใคร่ๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อีกอ่ะ เนี่ยเขาหลงรักคุณอาริตาแล้วก็ไม่ยอมไปง้อแบบเนี้ยมันจะลงเอยกันยังไงล่ะเนี่ย
เอาอย่างนี้นะคือไม่ต้องไปห่วงเขาเลย ชินภัทรเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้ ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันแน่อย่างของเราเนี่ยเห็นไหมคู่กับคู่เราเนี่ยรักกันมาตั้งนานจะหนีไปไหนก็หนีไม่พ้น
ลงจะหนีสาวเหรอ
ก็คิดอย่างนั้น เฮ้ยไม่ใช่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 ไม่ อย่าเข้าใจผิดนะ
เมื่อกี้พูดได้ยินเต็มหูเลย
ไม่ คือมันพูด
ก็พูดว่าหนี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 เมื่อกี้
ใจอะมันคิดแต่ว่าปากมันพูดออกมาไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดไม่คิดไม่คิดไม่คิดเดี๋ยวอย่าเข้าใจผิด
ใจมันคิดเหรอฮะ ตกลงคิดหรือไม่คิด คิดหรือเปล่า
เปล่าจ้ะไม่ได้คิด
แล้วไป
แต่ความจริงอะคิด
พี่ริตา
น้องนุช
พี่ชินภัทรให้นุชย้ายมานั่งโต๊ะนี้แทนนะคะ ส่วนรูปพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยพี่ชินภัทรเป็นคนถ่ายให้เองกับมือเลยนะคะ
มีหน้าล่ะคะดูไม่ชัดสักรูปเลยค่ะ
อีกหน่อยนุชก็กะว่าจะเอารูปแต่งงานมาเปลี่ยนแทนเหมือนกันนะคะ หวังว่ามันคงจะชัดกว่านี้นะคะ
พี่มายื่นใบลาออกอะค่ะ นี่คุณชินภัทรยังไม่มาทำงานอีกเหรอคะสายแล้วนะ
คือวันนี้พี่ชินภัทรเขายุ่งทั้งวันเลยอะค่ะพี่ริตา เห็นว่าตอนบ่ายเนี่ยก็ออกไปกับเพื่อนๆนะคะ กว่าจะกลับก็คงจะค่ำๆมั้งคะ นุชว่าพี่อย่ารอเลยดีกว่ามั้งคะเซ็นเอกสารทิ้งไว้แล้วฝากไว้กับนุชดีไหมคะ เดี๋ยวนุชจัดการต่อให้เอง
ไม่ได้หรอกค่ะ เรื่องแบบนี้เนี่ยพี่ต้องจัดการด้วยตัวเอง ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะก็จะโดนตุกติกเรื่องเงินเดือนอีก
แม่ เว้ยเฮ้ย เอาเงินมาล่อนี่มาไวดีนะ
ก็ฉันไม่ใช่มหาเศรษฐีมีเงินเหลือเก็บแบบคุณนี่ นี่ ฉันเซ็นใบลาออกมาให้ละ ไหนล่ะคะเงินเดือน
ต้องไปเบิกที่ธนาคารเนี่ย แล้วเธอต้องไปกับฉันด้วย
นี่คุณ
เอานี่แม่คุณ ยืนอยู่แล้วเงินจะร่วงลงมาไหมเนี่ย จะเอาไหมเงินน่ะ
คุณ หลบไปเลย
เงินที่สำนักงานก็มีต้องไปเบิกที่ธนาคาร หาเรื่องอยู่กับมันละสิ
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้อง มา
เฮ้ยชินภัทร ผู้หญิงหน้าตาสวยๆคนนั้นนะที่นั่งมองแก แกรู้จักปะวะ
ลูกน้องเก่า
เฮ้ยสวยจริงๆด้วยเว้ย ว่าแต่ว่ามีแฟนหรือยังวะ
มีแล้ว
รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
น้อง
เราก็มีหัวใจให้กันเราทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป
เบียร์2 ขวด
อันที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไม
พี่รู้เลยว่า2 ขวด
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันเราทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่
โชคดีเว้ย เอามองอะไรไหมคุณขึ้นรถสิ
นี่เดี๋ยวก่อนเลย เอาบัตร ATM ของคุณมาฉันจะไปกดเงินเดือนเองเอามา
จะได้กดเงินเกินนะสิ
ฉันไม่ใช่คนขี้โกงนะคุณ คุณนั่นแหละที่จะโกงเงินเดือนฉันอะ จะไปไหนเล่า
จะเอาไม่เอาเงิน
นี่คุณทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้นะ อย่าเพิ่งออกรถนะ รอด้วย โอ๊ย นี่คุณแกล้งฉันใช่ไหมคุณก็รู้ว่าฉันรีบไปยังจะมาแวะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีก
ชื่นใจ
นี่ครับเรียบร้อยครับ
น้องเดี๋ยวก่อน ช่วยเช็คแอร์หน่อยสิว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็นอ่ะ
ได้ครับ
โอ๊ย
นะ
นี่คุณธีรพัฒน์รถคุณเนี่ยนะแอร์เย็นอย่างกับช่อง freeze อยู่แล้วนะ
ฉันขี้ร้อนอ่ะ ทำไม
ทนไม่ไหวแล้ว
ถ้าฉันบาดเจ็บนี่มีหักนะ หักเงินเดือนนะ
พี่คะ จะเสร็จยังคะเนี่ย
นี่ครับกำลังล้างอยู่เลยครับ กำลังล้างอยู่เลยครับ
นี่ เขายังซ่อมแอร์ให้คุณไม่เสร็จเลยอ่ะคุณสะใจมากใช่ไหมที่ถ่วงเวลาฉันไม่ได้แบบนี้
ช่วยไม่ได้ โอ้ย นี่ก็จะมืดแล้วอ่ะ นอนบ้านฉันแล้วกันนะ
ไม่ จะกลับบ้าน พรุ่งนี้โอนเงินเดือนให้ฉันด้วยเข้าใจไหม
นี่อาริตาไปถึงกรุงเทพตอนนี้มันก็มืดแล้วฮะเดี๋ยวที่โกมันฉุดเอาจะว่าไง อ๋อ หรือว่าชอบล่ะฮะ
จะบอกอะไรให้นะว่าจิกโกกรุงเทพเนี่ยเขายังมีความเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านักเลงเมืองตราดอย่างคุณอีก
ทำไม นี่จะไปไหนอาริตา
อุ๊ย กลับบ้านปะ
จะกลับจริงเหรอ ฮะ
กลับจริงๆสิ
อาริตา เฮ้ยไปจริงเหรอ อาริตา
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันเราทำไมเธอกับฉันคอยขัด
น้องเสร็จยังอะ
พี่ ผมเพิ่งถอดออกมาพี่ก็เห็น
เฮ้ยไม่ต้องทำแล้วประกอบเลยได้ไหม เร็วๆดิ
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ก็มา